สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้มาพบกับครูโก้นะครับ กิตติศักดิ์ หัสสลีมูลครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ เรื่องศาสนาในประเทศไทยครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ ประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่ประชาชนมีอิสระในการเลือกนับถือศาสนาครับ จึงมีผู้นับถือศาสนาต่างๆ หลายศาสนาครับ เช่น ศาสนาพุทธครับ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดู เราจึงควรศึกษาศาสนาต่างๆครับ ให้เข้าใจเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ โดยศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดนะครับ คือศาสนาพุทธครับ อันดับ1ครับ 2 คือศาสนาอิสลามครับ 3 ศาสนาคริสต์ และ 4 ศาสนาฮินดูครับ ศาสนาพุทธครับเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยและนับถือศาสนาพุทธนะครับ เราจึงควรศึกษาพุทธประวัติดังนี้ครับ ประสูตินะครับ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะครับ พระองค์เป็นพระราชโอรสนะครับของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายาครับ แห่งกรุงกบิลพัสครับ เมื่อพระนางสิริมายามีพระครรภ์ใกล้คลอดนะครับ จึงตั้งใจที่จะเสด็จกลับไปยังกรุงเทวทหะ แต่เมื่อเสด็จถึงลุมพินีวันก็ได้ประสูติพระโอรสครับ ใต้ต้นสาระครับ จนกระทั่งมีพระชนมายุนะครับ 16 พรรษาหรือ 16 ปีครับ ทรงได้อภิเษกสมรสหรือแต่งงานกับเจ้าหญิงยโสธราครับ หรือพิมพานะครับ มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์นะครับ หรือว่าลูกนะฮะหนึ่งคนชื่อว่าราหุลครับ จนกระทั่งวันหนึ่งครับเสด็จออกนอกวังครับ ไปพบเทวทูตทั้ง 4 ได้แก่ คนเจ็บ คนแก่ คนตายแล้วก็สมณะครับ จึงมีความรู้สึกอยากพ้นทุกข์จึงออกผนวชหรือออกบวชนะครับ โดยเริ่มออกผนวชนะครับ ได้ไปพบกับปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ครับ และได้บำเพ็ญทุกขกิริยาครับ ก็คือการนั่งอดข้าวอดน้ำนะครับ การหายใจแล้วก็กัดฟันแน่นครับบำเพ็ญทุกขกิริยาไปเรื่อยครับ ไม่พบทางพ้นทุกข์ครับ จึงเปลี่ยนวิธีทางมาเป็นการนั่งสมาธิแทน แล้วก็ตรัสรู้นะครับ กลายเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเผยแพร่ศาสนานานถึง 45 ปีครับ จนกระทั่งพระชนมายุได้ 80 พรรษา จึงเสด็จดับขันธปรินิพพานครับ ศาสนาอิสลามครับ สัญลักษณ์คือดาวและจันทร์เสี้ยวครับ สถานที่กำเนิดนะครับ ศาสนาอิสลามกำเนิดขึ้นที่นครเมกะนะครับ ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ศาสดาครับคือนบีมุฮัมมัดครับเป็นชาวอาหรับครับประสูติที่เมืองเมกกะนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ในวัยเด็กท่านเป็นผู้ที่มีความสนใจในศาสนาครับเมื่อเจริญวัยขึ้นท่านได้บำเพ็ญสมาธิในถ้ำครับและได้รับโองการจากพระเจ้าคือพระอัลเลาะห์ครับให้ท่านประกาศศาสนาครับ คัมภีร์ของศาสนานะครับ คัมภีร์ของศาสนาอิสลามเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานครับเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของศาสนาอิสลามครับเพื่อให้ชาวมุสลิมได้นำไปปฏิบัติตามครับ ศาสนาคริสต์ครับสัญลักษณ์คือเครื่องหมายกางเขนนะครับ สถานที่กำเนิดครับศาสนาคริสต์เกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ครับซึ่งในปัจจุบันดินแดนนี้ บางส่วนอยู่ในประเทศอิสราเอลครับ ศาสดาครับคือพระเยซูครับเป็นชาวยิวประสูติที่เมืองเบธเลเฮมครับแคว้นยูดาห์เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมคริสตศักราช 1 นะครับ มีบิดาชื่อโยเซฟมารดาชื่อมาเรียครับ พระเยซูเป็นผู้ที่มีความสนใจในศาสนาและได้ศึกษาจนมีความรู้แตกฉาน พระองค์จึงรวบรวมสาวกออกเผยแพร่คำสอน และได้รับความศรัทธาจากชาวยิวเป็นจำนวนมากครับ คัมภีร์ของศาสนาครับคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลครับ เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของศาสนาคริสต์เพื่อให้ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ได้นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้มีความสุขในการดำเนินชีวิตครับ ศาสนาฮินดูนะครับสัญลักษณ์คืออักษรเทวนาคีครับอ่านว่าโอมครับ สถานที่กำเนิดครับศาสนาฮินดูกำเนิดขึ้นในประเทศอินเดียครับ ศาสดานะครับ ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาครับแต่มีการนับถือเทพเจ้าโดยเทพเจ้าที่นับถือสูงสุดมี3องค์ครับได้แก่พระพรหมพระนารายณ์และพระศิวะครับ คัมภีร์ของศาสนาครับ คัมภีร์สำคัญของศาสนาฮินดูได้แก่คัมภีร์พระเวทคัมภีร์พราหมณะคัมภีร์อุปนิษัทและคัมภีร์อารัญญกะครับ ซึ่งคัมภีร์เหล่านี้เป็นที่รวบรวมคำสอนของศาสนาครับสำหรับผู้นับถือได้นำไปปฏิบัติเพื่อประสบกับความสุขในการดำเนินชีวิตครับ แบบฝึกหัดนะครับข้อที่1จงเรียงลำดับศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุด ไปหาน้อยที่สุดครับ ข้อ2ศาสนาคริสต์ มีศาสดานามว่าอย่างไรและมีคัมภีร์ประจำศาสนาชื่อว่าอะไรครับ ข้อ3ศาสนาอิสลามมีถิ่นกำเนิดในประเทศอะไรครับ และข้อ4จงบอกศาสดาของศาสนาฮินดูครับ ครับจบแล้วนะครับเนื้อหาการเรียนน่าจะไม่ยากมากเกินไปนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้จากชุดวิดีโอชุดนี้ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดครูก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ